วันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูกันค่ะ ได้หน่อมาแล้วก็นำมาฝานแล้วก็นำไปต้มนะคะ แนะนำให้ใส่ตอนที่น้ำเย็นนะ จากนั้นเราก็ไปเก็บผักกัน เริ่มจากชะอม ต้องปีนรั้วขึ้นไปเก็บนะคะ มันสูงมากเลย
Wow!
เสร็จถ้าเก็บเสร็จแล้วเราก็มาตัดยอดอีกทีหนึ่งนะคะ ได้แผลตลอดเลยนะ โดนหนามชะอมตำ เฮ้ยชีวิต เราก็ค่อยๆเก็บนะคะ จากนั้นก็ตัดเอาใบแก่ออกเหลือแต่ยอดอ่อนเอาไว้แบบนี้นะคะ ค่อยๆลงจากรั้วนะคะ ตุ้ยก็มาเป็นกำลังใจ ทีนี้เราก็มาเก็บใบชะพลูนะคะ ยอดสวยมากเลย ทุกอย่างปลอดสารนะคะ เพราะว่าปลูกที่บ้านไม่ได้ใส่ แม้แต่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะ อ่า แล้วเราก็ไปเด็ดฝักผักชีฝรั่ง เด็ดยอดมาเลย ก็นำมาล้างนะคะ เราก็มาดูหน่อไม้ ว่าหวานหรือยัง อ่า ตอนนี้ยังนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งนะคะ เพิ่งจะต้มเลย ก็มาเตรียมพริกแกงค่ะ ส่วนผสมก็ตามนี้นะจ๊ะ กะเองค่ะ กะทุกรอบนะคะ ไม่มีสูตรตรงตายตัวนะ ก็คือกะเอา ง่ายเลย ซอยตะไคร้แล้วก็ซอยหอมแดงนะคะ ซอยข่านิดนึง จากนั้นก็นำมาตำนะคะ ตำตะไคร้กับข่าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่พริก อันนี้ก็จะเป็นข่าซอยเป็นแว่นๆนะคะ เริ่มละเอียดแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลย ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆหน่อย อันนี้แกงหม้อใหญ่นะคะ ก็เลยใส่พริกเยอะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงกระเทียมนะคะ นี่เริ่มละเอียดแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ เอาให้เข้ากัน อันนี้ตักออกมาก่อนนะ สำหรับใครที่ไม่กินปลาร้าก็ใส่แค่นี้นะคะ เครื่องแกงเนาะ อาจจะมีเกลือป่นด้วยนะ แต่จอยไม่ใส่เกลือเพราะว่าเดี๋ยวน้ำปลาร้าจะเค็มนะคะ น้ำปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว ก็มาซอยหมูกันต่อ ส่วนใหญ่จะกินหมูสามชั้นนะคะ ถ้าใครไม่ชอบมันๆก็เป็นเนื้อหมูหรืออาจจะใส่ปลาก็ได้นะคะ แกงใส่ปลาเผาก็อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็กลับมาชิมหน่อไม้นะคะ หยิบมาชิมชิ้นหนึ่งว่าหวานหรือยัง ถ้าเริ่มหวานแล้วก็เริ่มเลยนะคะ ก็เอาเนื้อหมูใส่นะคะ ก็ทีนี้ก็จะใช้ปลาร้านะ ซึ่งไม่ได้ซื้อน้ำปลาร้าสำเร็จรูปมาดังนั้นก็ต้องนำมาละลายกับน้ำต้มสุกก่อนนะคะ สับสับสับ แล้วก็รินเอาแต่ตัวน้ำนะคะ เพราะว่าตัวก้างปลาพวกนี้เราก็จะไม่เอาใส่นะคะ อ่า แล้วก็มารวมกับพริกแกง แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ เติมน้ำปลานะคะ ผงชูรส แล้วก็เราจะเน้นรสดีเนาะนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนี่เอง อ่า นี่ก็ชิมดูนะคะ แล้วเราก็มาเด็ดนะคะ ใบชะพูกับผักชีฝรั่ง แล้วก็เตรียมชะอม เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้าย เรียบร้อยแล้วเราก็คนนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงเสิร์ฟได้เลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำปูลงไปด้วยนะคะ ใครไม่กินน้ำปูก็ไม่ต้องใส่นะ อันนี้ของเราชอบนะคะ ตักน้ำปูมาใส่แล้วก็ละลายนะคะ ละเลงก่อนให้เขาละลาย เสร็จแล้วก็คนคนคนแล้วก็กินได้แล้วค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยมาก